สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แพทย์แนะนำดื่มกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าว บำรุงเส้นผม ลดน้ำหนัก ลดไขมันอุดตัน น้ำมันมะพร้าวได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ จนมีการดัดแปลงเป็นส่วนผสมของอาหารและขนมหลากหลายอย่าง รวมทั้งสูตรน้ำมันมะพร้าวผสมกาแฟ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของทุกช่วงทุกวัย ซึ่งนายแพทย์พรเทพ สิริวนารังสรรค์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีกรมควบคุมโรค อธิบดีกรมอนามัย ได้ออกมาเผยแพร่สูตรกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าว ในรายการกินดีอยู่ดีกับหมอพรเทพ พร้อมแนะนำเกี่ยวกับการดื่มกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเลือกน้ำมันมะพร้าวให้ได้คุณภาพดี ซึ่งประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวกันเย็นบริสุทธิ์จะช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงเส้นผม กินลดน้ำหนัก เป็นยาอายุวัฒนะ ขับไขมันเลวออกจากร่างกาย ช่วยรักษาไขมันอุดตันเส้นเลือด สำหรับวิธีการทำ เพียงนำน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนชา ชงกับกาแฟดำ 1 แก้ว กาแฟก็จะอร่อยเหมือนกินกาแฟสดคั่วที่ไม่ขม ทำได้ง่ายๆ อีกทั้งเว็บไซต์ด้านความงามของประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกาแฟผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเอาไว้ว่า สูตรเพิ่มการเผาผลาญไขมันลดความอ้วนนี้ทำได้ง่ายๆ เพียงเติมน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนชาลงในกาแฟร้อน หรือหากเป็นกาแฟเย็นก็ควรนำไปปั่นในเครื่องปั่นเสียก่อน เพื่อให้ไขมันแยกตัวจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับกาแฟก็ควรเป็นกาแฟดำ ห้ามใส่น้ำตาล นม หรือครีมเทียม แต่หากใครที่ไม่คุ้นเคยกับรสชาติ ก็สามารถเติมนมถั่วเหลือง หรือน้ำผึ้งแทนได้ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าว ถือเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดนิยมของดาราหลายคน ทั้งในประเทศญี่ปุ่น จีน และไต้หวัน เพราะไขมันมะพร้าวเป็นกรดไขมันห่วงโซ่กลาง ที่ดูดซึมง่าย ไม่ค่อยสะสมในร่างกาย และอีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพเมตาบอลิซึม อย่างไรก็ตาม น้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูง ซึ่งอาจส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้ยังทำให้ระบายท้อง จึงควรใส่ใจปริมาณบริโภคแต่พอเหมาะสม ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ liker.com และ Thai PBS คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ